ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง SanMinifarm ครับนะ ที่มันสุดท้ายอยู่บ่อนนี้อีหลี นี่คือบ่อนเลี้ยงที่อีกบ่โดนสิบ่ได้เลี้ยงครับ นี่ก็เลยฟ้าวมาครับนะ สำหรับทางไปรัตนะ ข้างถนนครับ ซึ่งเป็นที่ของพ่อทรายครับ พ่อฤทธิ์ แล้วก็พ่อเนียง แม่พันธุ์ครับเนาะ ฮ้อนครับ ตอนแรกก็ปล่อยออกมาใหม่ๆ ก็ครึ้มๆ อยู่นะครับเนาะ แดดบ่จ้าปานนี้ แต่ว่าพอมานี่ ตกมาเที่ยงนี่ แดดแฮงครับ เบิ่งน้ำสิครับ ไหลครับ พ่อทรายไปก่อนแล้ว มากับพ่อทรายครับ ไปชวนกันมา ปล่อยไว้สะพานไปถามพ่อทรายครับ อยู่โน่นอยู่ผาพุ้น ฮ้อนครับ สิไล่ไปเข้าโน่นทางพุ้นแล้วครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนครับ ถนนลาดยางมันอายความฮ้อนแล่นขึ้นครับ เพิ่นฮ้อนครับ บ่เป็นตาอยู่ครับนะ กินบ่ได้ครับ ต้องค่ำๆ ครับ ตอนแรกก็ว่าอากาศฝนจะตกด้วยซ้ำนะครับนะ ฝนจะตก แต่ว่าก็เลยว่าโสมาเลี้ยงทางนี้ดีกว่าครับ บัดนี้มันบ่ตกแล้วครับ ฝนบัดนี้แดดครับ เบิ่งน้ำไหลแฮงครับ เนาะ ฝนบ่ตกครับนี่ นะครับ อยู่ได้บ่ ฮ้อนครับเนาะ ก็สงสารคือกันครับ แต่ว่าหญ้าก็พอได้โสกินอยู่ครับนะ ก่อนน้ำสิท่วมถนน หญ้าข้างถนนก็พอได้กินแหน่อยู่เนาะ เพราะว่าพ่อฤทธิ์พ่อทรายบ่มาแล้วก็พ่อเนียงแม่พันธุ์ก็บ่ทันมาครับนะ ไปย่างอย่างเดียวครับ มันฮ้อนครับเนาะ เข้าใจอยู่ครับนะว่าอากาศนี่สุดยอดครับ เที่ยงเนาะ อบอ้าวนะ ตอนมาแรกๆ ก็ครึ้มมาเรื่อยๆ ครับ อยู่ดีครับ พอถ้าข้ามสะพานมาครับนะ อบอ้าวเนี่ย โอ้ ของอ้ายโสภานะ มันย่างอย่างเดียว มันย่างมันฮ้อนครับ มันย่างเข้าไปซอกข้างหน้าพุ่นครับนะ เทิงย่างเทิงแล่นนะครับ ฮ้อนเล็บเพิ่นครับนะ นี่เล็บฮ้อนอีหลีเด้ครับ นี่ครับ บ่เป็นตาอยู่ครับ ถืกแดดมาโดนมานี่ เหยียบลงแต่ละเทื่อนี่ ว้าย โพงแล้วครับ ว่าจะไปเข้าซอกด้านหน้าครับเนาะ จริงๆ เพิ่นก็แพงอยู่นั่นล่ะครับเนาะ แต่ว่าระดับนี้เราก็แพงบ่ได้แล้วครับเนาะ น้ำสิท่วมมีจางเอาซะเนาะ เบิ่งตามความเหมาะสมแล้ว แล่นเลยครับ ฮ้อน ฮ้อนเล็บเพิ่นครับเนาะ อยู่บ่ได้เลย แล่นเลย นี่ครับ จะเลี้ยวด้านหน้านี่ครับ จะอยู่บ่ มันฮ้อนเพิ่นก็อยู่นี่ไปก่อน ว่าค่ำๆ จักหน่อย จั่งออกไปกินครับนี่ครับ บ่เป็นตาอยู่แล้วครับนะ ฮ้อนแฮง ถนน ถ้าเป็นถนนลูกรังก็ยังสิแบบหนึ่งนะครับนะ น้ำไหลครับ นี่ก็หนองนาหนองเขานี่ครับ เรียบร้อยครับนะ น้ำไหลทะลุถนน นี่ครับ แฮงครับนะ แต่บ่มี อ๋อ อันนี้กินหมูมาครับนะ นี่ครับ ลำปลาทรายครับ ไปนี่แหละ เขาไปนี่เพิ่นจะบ่ได้ นี่ครับ นำกัน ฮ้องครับ ฮ้องหากันครับ ลงไปนี่ละ เซาฮ่มนะครับนะ โนนงิ้วผานะครับ เขตบริเวณนี้ โนนงิ้วผานะครับเนาะ เดี๋ยวเอารถไปไว้กันครับนะ รถไปไว้แล้วก็ถ่ายต่อให้ ด้านนี้ครับ ว่าจะเพิ่นมาเซาแถวนี้แหละครับ อากาศร้อนจังซี่ก็ต้องอยู่แถวนี้ครับ ปู คนทั้งงัวล่ะ จะให้มาพักอยู่โน่นนี่ก่อนครับ แดดอ่อนๆ ยังออกไปอีกนะครับ มันเพิ่นก็ ด้านนี้ก็มีคลองลัดอยู่ครับนะ เฮ้ย เป็นหินอุกกาบาตวะ <laughs> หินอุกกาบาตที่ใส่ยางบักตอยครับ ยางบักตอยครับ เนยหินอุกกาบาต หินสะเก็ดดาวเนาะ ยางบักตอย นี่ครับ เอาลงกินด้านล่าง เจ้าของสิมาอยู่เทิงๆ เฮ็ดหยัง บ่ฮ้อนปานนั้น ฮะ มีอยู่ ยังสิบ่มี ยังสิบ่มีอ่ะ
แสดงว่าเราบ่ปล่อยหลายมื้อ
โดนเป็นอาทิตย์พู้นแล้ว เราปล่อยเราก็บ่ค่อยได้เข้าเด้ ส่วนมากมานอนอยู่นั่นเพิ่นว่า
โอ้ เลี้ยงข้างๆ มาเลย
เออ ค่ำๆ มันก็ไปเลี้ยงเลาะนี่ มันบ่ค่อยกินดอกงัวหมู่ มันใส่หน้านิด บ่ค่อยกินหญ้า นี่แม่นของผมเขานะ เอ้ย อยู่ดีแหละ สุดพุ่นแหละ อยู่ดี ย่างไปเลาะบักม่วงเขาก็มีแต่นี่ ไปเบิ่งพื้นที่กันว่ามีปองเข้าปองออกวะ ย่างเลาะเบิ่งพื้นที่ครับ ไข่ได้เนาะ นี่ครับ ครับ หญ้าหลายอยู่ แพงอยู่ครับ แต่ว่าหญ้าสิเพิ่นบ่มาเลี้ยงดอกไก่บัดนี้เนาะ ไม้ก็ใหญ่แล้ว สมมุติซาเลี้ยง เบิ่งปองกันครับเนาะ โอ้ย พี่ครับ เลี้ยงแต่อยู่นี่ก็เหลือเฟือครับนะ มื้อหนึ่งนี่แล้วมื้อยอดครับนะ ปล่องขึ้นไปหาข้าวก็บ่หลาย ดีสุดแล้วครับ ตอนนี้ เป็นหม่องเลี้ยงที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ ในเวลานี้ ณ เวลานี้ ถือว่าหาไสบ่ได้ส่ำอยู่นี่แล้วครับนะ ถือว่านี่เด็ดสุดแล้วครับ เด็ดดวง เอ้า มันบ่เด็ดดวงครับ น้ำเข้า ไว้ น้ำเข้าแล้วครับ เด็ดดวงคือน้ำเข้าแล้วครับ ดวงเด็ดคือมีน้ำ โอ้ย น้ำเข้าเรียบร้อย น้ำเข้าห้องครับ โอ้ไม่ อยู่บ่เซาอยู่ครับ เดี๋ยว <laughs> จะน้ำครับ น้ำเข้าเรียบร้อยแล้ว ย่างอ้อมมาแล้วครับ บริเวณน้ำ น้ำไหล ไหลเข้ามาทางนี้อยู่ มันย่างครับ อยากได้กินครับ นี่ก็หม้อๆ นี่เพิ่นเลี้ยงหลายแล้ว จนแปนจนแห้งอะ ข้างในน้ำเขาเนี่ยเหรอ พูด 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 ป่องมันสิขึ้น พูด แป้นอยู่ มันถึงมีน้ำจังเนาะ น้ำในห้องน้อยๆ เอ้ย ฮู้คักแท้เด้ หันอยู่ใกล้นี่ เอ้ย เห็นไหม ได้กิน ได้กิน ลง หันอยู่ใกล้นี่แม่นฮู้คัก นี่ครับ ฝาเขา ปัญหาคือนี่ครับ วนหาตะปองนะครับ สิได้ครับ ไปย่างหาลัดแหละ เดี๋ยวอุปกรณ์กันครับ ไปเฝ้าอยู่ด้านในครับ ว่าซั่นบ่ได้ ไม่ซั่นไม่ได้ครับ มีข้าวครับ เอ้ย ฮ้อน จั่งซี้พอได้อยู่เด้เนาะ จักมื้อสองมื้อ ถ้าน้ำบ่ท่วมคือจาก ไคแน่ครับ ไปแล้ว คิดว่าบ่อนใดสิมี สิมีบ่อนใด คิดว่า
ไป คันงัวไปพุ่นบ่ฮู้ดอกว่าบ่อนใดมันสิมีบ่อนไปนี่
ไปมันก็สิไปจั่งซี้ มันก็ฮ้อนแล้ว มันสิอยู่บ่
แล้วหามีบ่อนซอกแซก
จักหน่อยพุ่นละ
มีบ่อนซอกแซกที่เป็นโนนจังซี่ น้ำอ้อมมันบ่ดีปานประตู
มันบ่มีบ่อนน้ำอ้อม มีแต่โนนหญ้าเขาปลูกเสร็จแล้ว ไปหมดแล้วเพิ่นครับ ขึ้นไปพุ่นละ ไปหาอุปกรณ์ครับนะ อุปกรณ์ก่อน เอาไปปัญหามีปล่องลงครับนะ เก็บอุปกรณ์เฮาอยู่ด้านนู้นกันครับเพิ่น ไปได้อยู่ เดี๋ยวไปเอาของก่อน <laughs> ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ ครับ สวัสดีครับ